Now they call it the durian of the noodle world, which means
ก๋วยเตี๋ยว หอยทากหรือ หลัวซือเฝิ่นอาหารอันโอชะที่
it's got a unique smell and it's not for everyone.
มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว
Having said that,
เมืองหลิ่วโจว
Luosifen is also called snail. First of all,
เมืองหลิ่วโจวอยู่ในเขตปกครอง
luosifen stores can be found on almost every corner of the city,
ตนเองกว่างสีจ้วง เ ป็นเมืองที่มีความหลากหลายทาง ชาติพันธุ์มาช้านาน
often filled with customers.
โดยหลัวซือเฝิ่นกลายเป็น อาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
The tourism industry is boosted,
จากรสชาติที่ เผ็ดร้อน
known for the snail and fermented bamboo shoots
และกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ที่มีหอยทากและหน่อ
give the dish its unique smell.
ไม้เป็นส่วนผสม ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาธุรกิจหลัวซือเฝิ่นเติบโตอย่างมาก มีร้านก๋วยเตี๋ยวผุดขึ้นตามมุม
Will visit Liuzhou
ถนน ทั่วประเทศ
just for a bowl of luosifen.
และทำให้เมืองหลิ่วโจวกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักชิม
Billion-dollar industry. There's also pre-packaged luosifen, a big driver of income and fame outside of the city.
ที่โรงงานหลัวซือเฟินพนักงาน กำลังบรรจุหีบห่อ หัวหน้าโรงงานบอกว่าคนงานในแต่ละ กะจะทำงาน
Well, in 2023, the total sales revenue of the entire luosifen industrial chain in Liuzhou
8 ชั่วโมงสามารถบรรจุ หีบห่อได้ประมาณ 20,000 ชุด ปีที่ผ่าน มาคาดว่ารายได้จากอุตสาหกรรมหลัวซือเฟินในหลิ่วโจวมี
was around 9.3 billion US dollars, a year-on-year growth of 11.5%.
มูลค่ากว่า 67,000 ล้านหยวนหรือ ประมาณ 335,000 ล้านบาท
The total value of exports had a year-on-year increase of almost 40%.
ขณะที่ยอด การส่งออกมีกว่า 3,000 ตัน คิดเป็น มูลค่าประมาณ 435 ล้านบาท
In fact, it is so promising that there's actually a public funded institute
เมืองหลิ่วโจวยังสนับสนุนให้มีสถาบันที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมหลัวซือเฟินโดยเฉพาะ
under the Liuzhou Vocational and Technical College.
第一的话呢，是柳州市政府发展柳州螺蛳粉产业的战略需求。
คณบดีบอกว่าสถาบันนี้เปิดมาเพื่อรองรับอุตสาหกรรมหลัวซือเฟิน
第二个需求呢，是这个市场
และพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะในสายนี้โดยเฉพาะ
与日俱增的需求。所以，
我觉得主要还是它的
ผู้ทำธุรกิจหลัวซือเฟินกล่าวว่าที่หลัวซือเฟินกลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วประเทศเป็นเพราะตอนแรกหลายคนบอกว่า
争议性比较大，争议的点，因为外地的游客总会说我们的柳州它是香的，
หลัวซือเฟินมีกลิ่นเหม็น
然后尝过了以后呢，就会。
แต่เมื่อลองทานแล้วกลับเปลี่ยนความคิดบอกว่ามีกลิ่นหอมและชอบมาก หลัวซือเฟินยังได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีนอีกด้วย